ช่วงคุยกับหมอวันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ เชื่อว่าสาวๆได้ยินชื่อโรคนี้ต้องร้องกรี๊ดแน่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องโรคเส้นเลือดขอดค่ะ เราอยู่กับคุณหมอธีรวีวีรวรรณนะคะผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข 56 ทับเจริญสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวมีต้องสำรวจตัวเองก่อนค่ะคุณหมอคะมีไหมเส้นเลือดขอด เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าโรคนี้ถ้าเป็นสาวๆในมุมสาวๆเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกแบบไม่สวยไม่งามเลยค่ะคุณหมอโรคนี้มันเกิดจากอะไรคะจริงๆแล้ว
<laughs> เมื่อกี้คุณมี่บอกว่าเส้นเลือดขอดแล้วคุณมี่มองที่ขาเนาะ
ใช่คุณหมอโฟกัสไปที่ขาเลย
เพราะว่าเราอ่ะมีความคุ้นเคยมากว่าเส้นเลือดขอดก็จะต้องอยู่แถวแถวขาเนี่ยแหละใช่ไหม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเส้นเลือดขอดเกิดจากเส้นหลอดเลือดดำ นะคือในร่างกายเรามีหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำถูกไหมครับ
ค่ะ
เลือดแดงก็คือนำออกซิเจนไปเลือดดำก็นำของเสียกลับสู่ ร่างกายกับหัวใจอะไรเงี้ยนะ
อืมค่ะ
หลอดเลือดดำเนี่ยมันก็อยู่คู่กับหลอดเลือดแดงเนี่ยแหละนะครับแต่ถามว่ามันก็มีได้ทุกที่เพราะฉะนั้นคำว่าเส้นเลือดขอดเนี่ยมีได้ทุกที่นะครับ แต่เราเจอเยอะที่ขาเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเลือดมันจะต้องไหลกลับเวียนกลับมาที่หัวใจทีนี้มันอยู่ไกลอะเนาะแล้วมันก็ต้องต้านแรงโน้มถ่วงโลกไงเพราะอยู่ที่ขาเนี่ยนะ
เหรอคะคุณหมอ อืม ค่ะ ระหว่างทาง
กว่าจะขึ้นมากว่าจะอะไรกลับขึ้นมาเนี่ยแหมมันก็ผ่านติดอุปสรรคเยอะ
<laughs> ค่ะ อืม
นะครับยิ่งคนยืนนานๆใช่ไหม
ค่ะ
นั่งห้อยขานานๆเนี่ยขาก็จะเริ่มบวม
เห็นแม่ค้าต่างๆเนี่ยคุณหมอที่ตลาดเวลามี่ไปตลาดก็จะเห็นสังเกตได้ก็เคยแซวเคยถามคุณแม่ค้าที่เป็นญาติๆคุณหมอเขาก็บอกว่าก็เนี่ยแหละก็เกิดจากการยืนนานๆอันนี้คือเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะคุณหมอ
ใช่ ยืนนานใช่ครับ เป็นสาเหตุหลักเลยแหละครับที่การที่คนที่ต้องยืนนานหรืออาจจะมีประวัติการผ่าตัดอะไรบริเวณตรงขาเนี่ยมันก็ทำให้การไหลเวียนเลือดได้ไม่ดีนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งในคนทั่วๆไปแล้วกันนะที่ไม่ได้แบบยืนนานอะไรมากมายก็คือ
เหรอคะ อืม ค่ะ
หลอดเลือดเนี่ยมันเริ่มมีการเสียความยืดหยุ่นนะครับปกติหลอดเลือดมันก็ต้องมีขยายหดขยายหด
อืม ค่ะ
นะแล้วก็มีลิ้นของหลอดเลือดเนี่ยในการที่จะควบคุมการไหลเวียนของเลือดมันก็เริ่มอาจจะอายุมากขึ้นมันก็เริ่มจะเริ่มไม่ ทำงานได้ไม่ดีละนะครับมันก็เริ่มไม่หดมันก็ยืดอย่างเดียวหลอดเลือดมันก็เริ่มขยายเห็นหลอดเลือดมันใหญ่ขึ้น
ทำงานอืม ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆหลอดเลือดนี้ก็คือหลอดเลือดที่อยู่ในร่างกายเรานั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าวันหนึ่งมันไม่ยืดหยุ่นมันก็เลยขยายตัวเราก็เลยจะมองเห็นมันนูนขึ้นมา
อืม ค่ะ
ที่ผิวหนังถูกไหมครับ
มันเป็นคนก็เลยแบบว่ามันเป็นขอดๆเป็นขดๆนะคะคุณหมอก็เลย
ใช่ต้องเป็นขดๆใหญ่ๆถูกต้องครับ
เรียกมันว่าเป็นเส้นเลือดขอด ค่ะอย่างเมื่อสักครู่นี้คุณหมอบอกว่าอยู่ในส่วนอื่นๆก็เป็นเส้นเลือดขอดได้อย่างเช่นบริเวณไหนคะคุณหมอ
ใช่ครับ ที่เจอก็คือ หลอดอาหาร
อืม
ในกระเพาะอาหารเนี่ย
ค่ะ
เราจะเคยได้ยินนะเวลาส่องกล้องเข้าไปนะ เวลาส่องกล้องเวลาสมมติเกิดมีการส่องกล้องดูทางเดินอาหารอ่ะคุณหมอเจอเส้นเลือดขอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั่นหมายความว่าเส้นเลือดใน ใน
บริเวณนั้นๆ
หลอดอาหารและทางเดินอาหารเนี่ยมันเริ่มใหญ่ขึ้น
อันตรายไหมคะคุณหมอ
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็อาจจะ อันตรายกว่าขาอีกเพราะว่ามีโอกาสที่จะแตกได้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดแรงดันในเลือดเรามากขึ้นมันแตกได้มันก็อาจจะมีอาเจียนเป็นเลือดอะไรออกมาได้นะครับ
ค่ะ อื ม
แต่ทีนี้ของขาเนี่ยเราไม่ค่อยเจอการเลือดออกมากหรอกนะครับเพราะว่ายกเว้นมันมีแผล
นั่นน่ะสิคะคุณหมอ อันนี้กำลังจะถามคุณหมอว่าเส้นเลือดขอดที่อยู่ขาเนี่ยมันสามารถแตกหรือว่าพรุนออกมาได้เหรอคะ
สามารถทำได้ครับ
เกิดจากอะไรคะคุณหมอ
ก็คือบางทีเกาไงใช่ไหม
อ๋อใช่
บางทีเราเผลอใช่ไหมอาบน้ำเสร็จคันเกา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 อ้าวเกิดแผลที่ผิวใช่ไหม
ๆค่ะ อ้อ
ผิวปริออกมายิ่งสูงอายุผิวบางด้วยใช่ไหม
บริเวณนั้น
ปริออกมาเอาเลือดพุ่งเลยก็มีนะครับเลือด้พุ่งก็ต้องกดห้ามเลือดไว้ก่อน
โอ ค่ะ
นะที่พูดนี่ <laughs> พอดีประสบการณ์ตรงนะ
เหรอคะคุณหมอ
คุณพ่อผมเนี่ยแหละเส้นเลือดขอดแล้วก็บางทีต้นจะโทรเรียกมาช่วยด้วยช่วยด้วยแบบว่ามีเลือดพุ่งออกมา
อ๋อ ค่ะ อืม ปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงคะคุณหมอ
เราก็ต้องรีบกด
อ๋อ
ห้ามเลือดไว้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเส้นเลือดขอดมันก็อยู่ใกล้ผิวมากๆแล้วบางทีผิวบางแล้วบางทีอาจจะโดนอะไรแค่แกะเกาบ้างมันก็มีเลือดออกถ้าเมื่อไหร่มีปวดเมื่อไหร่มีเลือดออกนะครับหรือแผลบ่อยๆตรงนั้นน่ะอันนี้แนะนำจะต้องพบแพทย์แล้วนะครับ
ค่ะ อืม อืม ขึ้นอยู่กับว่าเป็นมากเป็นน้อยด้วยคุณหมอจะวินิจฉัยตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้ามันมีโอกาสเลือดออกบ่อยๆแล้วก็มีความสุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยในการเกิดแผลง่ายๆก็อาจจะมีการผ่าตัดนะครับแต่เป็นการผ่าตัดแบบแผลเล็ก
ค่ะๆ คำว่าแผลเล็กๆหรือไม่ใช่แบบกรีดแบบจินตนาการอย่างนั้นไม่ใช่ใช่ไหมคะคุณหมออืม
ๆใช่ครับ ใช่ครับก็จะมีเทคนิคของทางศัลยแพทย์นะครับคุณหมอผ่าตัดก็อาจจะดูว่าเส้นไหนที่เป็นเยอะใช่ไหมครับเขาก็จะวางแผนว่าโอเคก็คือจะ
ค่ะ
มีการไปมัด หลอดเลือดที่ดีไว้นะแล้วก็ค่อยๆเปิดแผลเล็กๆแล้วก็ค่อยๆเอาหลอดเลือดที่มีปัญหาเนี่ยออก
อืม ดึงออกเลยเหรอคะ
ใช่ครับก็คือมีมัดเอาไว้นะฮะมัดไว้แล้วก็เหมือนทำบายพาสอะนะก็คือบายพาสส่วนที่ไม่ดีออกส่วนที่ดีก็มัด
อืม ค่ะ ค่ะ
เอาไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เอาส่วนที่ไม่ดีนั้นออกไปครับ
อืม ปลายท้าย ค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการรักษาในกรณีที่
เป็นเยอะ
เป็นเยอะนะคะคุณหมอแล้วคุณหมอมีวิธีการแนะนำไหมคะหรือว่าคำแนะนำสำหรับคนที่เขาบอกว่าโอ้คุณหมอหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกต้องทำอาชีพนี้ต้องอยู่กับอาชีพนี้อยากให้คุณหมอแนะนำหน่อยค่ะ
ใช่ครับ คือผมว่าเป็นโรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพเป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่าเราก็จะเห็นช่างเสริมสวยแม่ค้าคุณหมอพยาบาล
อืม ค่ะ
จะเห็นเลยนะครับพยาบาลส่วนใหญ่ก็จะซื้อถุง
อา
รัดน่องรัดขากันเข้ามาใช้
เห็นใส่เยอะค่ะ
นะเพราะว่า ชีวิตคือการยืนเดิน
เดินใช่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรัดไว้คำว่ารัดไว้ก็เพื่อหนึ่งกระตุ้นให้เลือดที่เสียคือหมายว่าเลือดดำอ่ะ
ค่ะ
ค่อยๆมีโอกาสที่ไม่ลงไปกองอยู่ที่ข้างล่างที่ส่วนล่างของร่างกายเยอะมันก็จะมีการบีบไล่กลับขึ้นมานะครับก็อันนี้คือการรัดไว้นะ
อืม ค่ะ
ที่สำคัญคือแนะนำยกขาสูง ซึ่งอันนี้ต้องถามว่ามีโอกาสพักไหมในการสมมติยืนตลอดทั้งวันหรือเปล่าหรือช่วงพักแล้วก็นั่งแล้วก็ยกขาหน่อยอาจจะดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะ
อืม ค่ะ
นั่งแล้วก็ยกขาไว้บนโต๊ะหรือบนเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ถ้ากลับบ้านไปก็ลองทำดู
แล้วก็ตอนนอนก็เหมือนกันนะครับหาหมอนรองขาให้เท้ามันยกสูงขึ้นหน่อยก็เพื่อกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนกลับเข้ามาได้ดีขึ้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะคุณหมอคะมีคำห้ามหรือข้อห้ามไหมคะสำหรับใครที่เป็นเส้นเลือดขอดห้ามทำแบบนั้นห้ามทำแบบนี้บางคนจะมองว่าเอ้าคุณหมอก็มันก็ง่ายๆเองไงอยากจะทำอะไรแผลงๆคุณหมอมีคำเตือนไหมคะว่าไม่ควรทำ
คำเตือนก็คือถ้าสมมุติเราไม่อยากไปหาหมอเนาะ
ค่ะ
บางคนก็บอกโอ้มันปูดเหรอเจาะซะเลยใช่ไหมครับเจาะซะเลย
ได้ไหมคะคุณหมอ
อันตรายมากถ้าเจาะแล้วเกิดติดเชื้อล่ะ
โอ
เพราะว่าหนึ่งโอเคอาจจะมีแผลตรงนั้นหรืออาจจะไม่สะอาดหรือเครื่องมือเครื่องไม้เราไม่สะอาด
้ อา ค่ะ อืม
เจาะแล้วถ้าเกิดเลือดไหลออกมาโอเคยุบก็จริงแต่อาจจะติดเชื้อตามมา
อืม ค่ะ
สองเลือดไหลไม่หยุดเป็นไปได้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้เพราะบางคนก็กินยามีโอกาสเสี่ยงสูงมากเพราะฉะนั้นไม่ควรทำเองนะครับควรจะทำอยู่ในภายใต้
นั่น ค่ะ อืม
สถานพยาบาลคลินิกหรือในมือของคุณหมอนะครับ
ค่ะก็ถือว่าครบถ้วนเคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดขอดนะคะเส้นเลือดขอดนี้ก็คือเป็นโรคที่ไม่ได้ไกลตัวแต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดถ้าดูแลตัวเองแล้วก็บริหารจัดการเรื่องของการใช้ชีวิตให้สมดุลนะคะคุณหมอวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะเคล็ดลับที่คุณหมอบอกไปลองสังเกตดูว่าตอนนี้เริ่มหรือยังมีเส้นเลือดขอดในจุดไหนบ้างหรือยังแล้วก็เอาวิธีที่คุณหมอบอกไปไปปรับใช้อาจจะดีขึ้นได้นะคะวันนี้ครบถ้วนค่ะสำหรับรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้าจะมีเคล็ดลับอะไรมาฝากคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะวันนี้มีและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ